ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
น้องมาเอาโทรศัพท์เจ้า
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้เพิ่นมาฝากให้น้องดีตาบ่
แม่นเอฟ
ปาดเพิ่นถือ
ซี เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์
ถือเลขอีหยัง
เพิ่นถือเลขกันนั่นล่ะเมืองนอก
ตำเล่าว
แม่น
ที่ว่ามาบนไว้บ่จ้า
จ้า
ปาดเดี๋ยวนะพี่น้อง
เพิ่นก็เลยซื้อขนมมาฝากน้อง
โอ
ซื้อข้นมมาฝากน้องดีตาเพิ่นถือตำเล่าวเนาะค่ะเพิ่นได้ของมาแก้บนเนาะจ้า
จ้า เพิ่นก็ฝันดีดีแล้วเพิ่นฝัน
ป้า
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาอยู่กาบอยู่นี่แล้วว่าซั่นกับเด็กน้อยผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อกี้นี่
เจนุชมื้อนี้ อืม อ๋อเพิ่นอยู่ไสตอนนี้นะ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ในนั่นเพิ่นไปหา
ไปเจนุพาไปนะ
โอ้ไปไปไป
ปู่แล้ว นี่จะเอาโทรศัพท์แป๊บนึงเด้อ
จ้า
ครับผมวันนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับผมมา
ค่ะอันนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ของย่าเนาะค่ะโอ
ที่ได้ ครับผม้
เพิ่นได้มา
โอ้แต่งชุดสวยมาเลยนะครับ วันนี้นะครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ตามมาครับผมตามมานะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
แม่ขอถุงแป้งหน่อยได้ไหม
เรื่อยๆ
อือ หลายบ่
เอาแจ้งนะครับ จะตามปวดกันได้มั้งเลย
ซื้อไปซื้อมาซื้อหาย
เดี๋ยวจะรับ
ซื้อไปซื้อมาหายลงไปจากหาแล้วนี่
ที่คนที่คน
หายเฉยไหม
ค่ะ
มาอยู่ข่อยก็หายจอนข่อยย่างจนวิ่งแบบย่างอ้อมบ้าน
เอามาขึ้นพี่น้ำก็ได้ หลาย
ความสะอาด
โอ้ถือกบ่ค่ะมือ ถือกตัวใดก็จ้า
วันจันทร์นะ
แปดหกหกแปดแปดหก
แปดหกหกแปดตามเล่า
แปดหกหกแปด
ปาด
ขนอหกสามมันก็จะได้หลายอยู่เลย
ค่ะ
เลยหกแปดออกจาก
วันนี้มาขอตัวมาแก้บนเนาะ
ออกตรง มาตรง
ของหนูมันบ่ได้ตัดเลน
แก้บนของ
อืม
บัดซื้อสามโตมันก็เลยบ่ได้โอ้เพิ่นได้
แก้บนทุกคน
ละยัง
เพิ่นถือกตำเล่าวเนาะค่ะเนาะมาแต่ไสเนาะจ้า
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์คือว่าฝันอยู่
เออผู้นี้แบบฟัน
ฝัน
ฝันเกี่ยวบ่จ้า
ฟันมาจากไหนครับ
จ้า ฝันเห็นงูสามตัวอยู่เพดาน
เดี๋ยวลูก
ตัวบักใหญ่เนาะโกนอยู่
ตั้งขึ้นสิ
นอนคนนิ่งนิ่งก่อนสิได้มานี่สาม
อันซุ่มอันแดงๆเป็น
ครับ
ตั้งบน
ตัว
จ้ะ
เขาเริ่มมาเห็นนาคนาคสามตัวพอดี
อะไรนี่อะไร
เอาไว้ขนาด
เรียงกันอยู่นะ
ตั้งตั้งบน
ครับ
ตั้งบน
เลยโอ้ยปู่ย่าไปตามหอดเฮือนเนาะ
ไป
บัดนี้บ้านบ้านเลขที่เฮือนน่ะสามสิบห้าหมู่เก้า
จับ
สามสิบห้าหมู่เก้า
ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้อยู่
สามห้าเก้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
หาเก้าเอาหลอดมาให้เนี่ย คุณเอาหลอดมาให้เนี่ยเธอ
มาเดี๋ยวผมกัน
สามห้าเก้า
สามห้าเก้าสวยเนาะเลขสวย
สวยครับเลขสวยครับสามห้าเก้า
สามห้าเก้าโอ้สิบ่มารัฐบาลไทยซะบ่ล่ะ
จ้า
อืม
นั่นล่ะหนูก็วางสั่นล่ะ
ฝันเห็นงูสามตัวเหรอครับ
ค่ะนอนนิ่งอยู่ที่ด่าน
โอ้
เลยตื่นมายังมื้อเช้าหมู่เลยไปเอิ้นไปชวนมาหาน้องลิต้า
อืม
ครับ
ก็เลยได้มาน้ำกัน
อืม
มาไหว้ปู่น้ำกัน
มีไฟแช็กบ่ล่ะจ้ะมีอยู่เนาะขึ้นเทิงก็ได้จ้าบัดนี้
จุดธูป
ขึ้นเทิงก็ได้
ของปู่ย่าก่อน
เดี๋ยวมาวัน
ขึ้นไป
มาครั้งที่สองนี่
มาครั้งที่สองนะครับ
จ้า
กามื้อนี้เพิ่นก็สิมาบนนะคะ
เอ้าไปใกล้หอดข้ามหมาก
วันนี้
ข้าม
มาแก้เนาะค่ะเนาะ
หมากไม่
มาแก้บนแล้วก็ขอต่อเนาะจ้ะ
ไหว้ปู่ย่าต่อเนาะ
บ้านเลขที่สามห้าเก้านะครับฝันเห็นงูนะครับ
สามห้าเก้า
ตั้งแต่ออกเลขอีหยังไม่เห็นอยู่ ออกเลขอีหยังตามหาสองเทื่อมือเดียว
มา ออกไล่บ้านสามหาสองเที่ยเลย
จ้ะ
เอาให้เพิ่นตั้งจิตขอเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภมาล่ะ โอเคคือดอก เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก
อืม
ฝันเห็นเด็กนั่งข้างๆคล้ายๆมามานั่งอยู่ศาลปู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่เด็กน้อยมันอยู่ข้างซ้ายเด็กกอดเด็กน้อยมีผู้หนึ่งมีผู้ผู้ชายผู้หนึ่งบอกว่าให้กอดแบบปลื้มแบบให้น้ำตาไหลเป็นเป้าออกมาเลยน้ำตา อังเป้าตาตัวไปได้ยศแบบพูดกัน
เดี๋ยวนะ
ที่ฝันเนี่ย
ตีเป็นยังไงครับ
ที่เป็นเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งตัว
ครับ
แต่บ่ได้คิดจังซั่นคิดว่าน้องลิต้าล่ะล่ะ
เลขที่เข้า
อืม
เด็กน้อยผู้นั้นน่ะคือน้องลิต้า
ครับ
กวาดไปโรงเรียนแล้ว
ขนตาดำขนตาดำนะ
อื
นี่แล้วก็มาจังบ่ได้เห็นเลยก่อนแล้วเมื่อคืนนี่
ม แต่ก่อนแล้วเมื่อคืน
อันนี้ว่างไว้นี่ได้บ่จ๊ะ
ได้ครับได้
ได้ครับผม
ปู่ย่าเด้อนำกันนั่นล่ะ ปู่ย่านำกัน ขอพรกับปู่ย่ากัน
นี่ผมนี้ ได้ไหมครับ
ขอให้ลูกได้โชคได้ลาภสมปรารถนาเด้อให้ปู่ย่าพาปลดหนี้ หมดหนี้หมดสินเด้
มันเอ็น
อ
เอามาจากไหน
น้ำแดงเจ็ดสิบขวดอยากได้ก็พากันเอามาละล่ะนายวิไสพาลิโนเนี่ย มีเหตุน้ำนั้น
น้ำแดงเจ็ดสิบขวด
วันนี้ขอให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้านางสุพจน์สายทอง
ยี่สิบขวดนางลิตานางลิ
ปาด
มันคงหนองแวง
นางลิตา
ตำบลนายงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่เก้าเด้อปู่เอ้ย ไปขอฝันอีกเด้อ ให้ลูกได้ ลาภ ได้โชคได้ลาภน้ำแน่ มีท้องพุดนี่ ปู่ย่าล่ะสิซอย พอเพิ่นดึงลูกหลานเพิ่นมาเด้
ครับ
อืม
บ่ได้คิดว่าสิได้มาก็ได้มา
โอ้ ครับ
มาแล้วเพิ่นยิ้มใส่ว่าซั่น
โอ้
ปู่ยิ้มใส่
เออเมื่อกี้มันยิ้มอีหลี
มื้อนี้ยิ้มทั้งสองมื้อนี้
โอ้วันนี้ยิ้มทั้งสอง
แม่นยิ้มไหม
โอ้
เลย
ย่าก็ยิ้ม
ปู่ย่ายิ้มใส่
ยิ้มทั้งสองเลยยิ้มสอง
งวดที่แล้วมันคือตำเล่าวแปดหกเนาะ
ปู่กับย่า จ้าแปดหก
แล้วก็มาฝันว่า
เพิ่นให้คักให้แน่คัก
ฝันฝันนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็จ้ะ
สามสิบห้าหมู่เก้า
สามสิบห้าหมู่เก้าสามห้าเก้า
สามสิบห้าหมู่เก้า
สามสิบห้าหมู่เก้าบ้านโคกหนองแวงตำบลหนองยูงอำเภอศรีธาจังหวัดอุดร
จ้าเพิ่นมาแต่ปุ่นเด้
ตามไปเขาฝันเด้อคนตามไปเขาฝัน
อเพิ่นมาบนปูได้ สามห้าเก้าเนาะ
งามคักเลขสามหาเก้าสามหานี่
สามห้าเก้านะครับ
ออกออกดีดีสามหาหาสาม
โอ้ เลขสวยเลขสวยครับผม
จ้ะเลขสวย
สามห้าเก้า กลับหัวด้วยเป็นสามห้าหกนะ อย่าลืมนะครับ <chuckles>
สามห้าหกแม่นสาม
อัน
ครับ
ห้าหก
กาฬสินธุ์บ่
จ้ะ
กาฬสินธุ์
เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์น่ะนวลอยู่อั่นบ้านโคกหนองแวงนี่อำเภอศรีธาตุนี่แหม
อื
โอ้มาทางนี้
มอืม
จ้ะ
มาทางสีธาตุ
ค่ะเพิ่นไปเปิดร้านอยู่อั่นท่าคันโท
เออแมน
จังหวัดกาฬสินธุ์โมนั่นน่ะ
ผม
นั่นซ่อมรถไปผ่าน
แกผ่านบ่อย
ผม
ไปแถวนั่นก็ไปซ่อมเลย
ไม่ ผมมาจากไหนแล้ววันนั้นมาจากสุรินทร์วิ่งวิ่งผมเอานี่ท่าคันโท
เออ
จ้ะท่าคันโท
เอาจะไปอุดรยังไงทีนี้หรือมาออกสีธาตุเนี่ย
นั่นเห็นไหมมาเจอกันอีก
ฟังรับ
<laughs> ได้มาเจอกัน
อืม สามห้าเก้านะครับผม
สามห้าเก้า
ยับขึ้นเครื่อง
สามห้าเก้า
บอก
ได้จ้ะ
นะครับ
แน่
คือว่าฝันเห็นงู
เดี๋ยวเสียเต้นมากลางอยู่
จ้ะ
งู งูไปอยู่บน
อัน
บนเพดานเลย
บนเพดานบ้านเราเลยใช่ไหมครับ
คนอยู่จุดจุดเออจ้ะ
โอ้
ที่หวยออกอะไรนะศูนย์แปดหกนั่นแหละ
มือแรง มือแรงมือแรง
ครับครับ
ศูนย์มันก็มีศูนย์โค้งเป็น
เอาบาทนี่
สองทุ่มครึ่ง
กลมแล้วก็มันเป็นโบโบเข้าไปนะไม่ใช่เรียบอย่างนี้นะเพดานในในฝันน่ะ
เด็กเล่าเด้อปูเอ้ยยาย
ครับ
ตามตัว
โบ
ผม
ตรงๆเด้อ
ท่านก็นอนโค้นอยู่
มัน มันเป็นป่อง
อันน้ำแดง
สามใช่ใช่แมนจ้ะเลยเป็นศูนย์เนาะ
น้ำแดงจักขวด
เออ
มันตี
เจ็ดสิบเจ็ดสิบขวด
เจ็ดสิบขวด
น้ำแดงเจ็ดสิบขวดนะครับ
อ่ะเด้อบัดนี้พนมมือขึ้นเด้อสิบอกปู่
จ้ะ จ้ะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิบดีปูสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอะหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปู เชมิสาธุสาธุ ปูแปดศอกยาแปดศอกปูเจ้าทียาเจ้าที ยาเมืองลับเล่ยาสองนางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายที่อยู่ใน สถานที่แห่งนี้ลูกหลานได้มาเฮ็ดมาสร้างเมื่อนี้ลูกหลานเพิ่นมาทางไก่บอกซื้อนามสกุลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมาถวายน้ำแดงเจ็ดสิบขวด เพิ่นมาแก้บนแล้วตามที่เพิ่นได้บนได้ เว้าไว้กับปู่กับย่าเด้อมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดตามสัจจะ ขอให้เทวดาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคเปิดดวงการงานการเงิน ให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อมารับเอาเด้อลูกหลานขออัญเชิญพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขออาราธนาเทพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมารับเอาเด้อมื้อนี้เพิ่นถวายน้ำแดงเจ็ดสิบขวดเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้ลูกให้หลานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เปิดดวงรวยอย่าได้มีมือตกต่ำให้เนื้อผู้เนื้อคนให้โชคลาภมหาลาภด้วยสัจจาวาจาที่เพิ่นมีต่อปู่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีสัจจาวาจาก็ให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยให้เพิ่นถืออีกเด้อเพิ่นสิขอโชคขอลาภอีกมื้อนี้เปิดดวงการงานการเงินเปิดโชคเปิดลาภพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาอัครยตรังอิติมหังกยตรังอิติมหากริยสักอิติมหากรกยตมรังอิติมารวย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 ด้วยนะโมพุทธายะนะมาพระธาตุจับภากะสะ ปู่เอ้ยย่าเอ้ยปู่โสมเฝ้าทรัพย์ขึ้นมาและกะเปิดหีบสมบัติให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้มาไหว้สักการะในมือนี้ด้วยเถิดสาธุ
สาธ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ุ
เปิดเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยเพิ่นมีสัจจะอยู่
เปิดเลย
น้ำแดงเจ็ดสิบขวดนะครับ
ให้เพิ่นได้ต่ออีกเด้อเอาบาดนี้
อ่า ได้ตำลาว ได้ตำลาว
ตำเล่า
อืม
ตำเล่าก็
คือ
สองทุ่มครึ่งนี่ละ
เออสมปรารถนาสองทุ่ม
เจ็ดสิบขวดนะครับผม
ไปบอกเพิ่นทึ่งๆก็ได้
ครึ่ง
อืม
อธิษฐานจิต
เจ็ดสิบขวด
ยังดอก
เอาเด้อ
ครับให้ท่านอธิษฐานจิต
เพิ่นอยากได้เจ็ดสิบขวดก็เอามาถวายให้แล้ว
ครับผม
แรงยัง
ขวดโอ้หนึ่งมาเลย อุ้ยหนึ่ง
มาคันคันถือมือมือมือแรง
นั่น ฮะ
กอดดิกหน่อยเป็นหนึ่ง
อีกอะ
หนึ่งนะครับ
เออ
หนึ่งมาแล้ว
มือแรงถือกันนั่นอีก
หนึ่งมาแล้วหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งมาแล้วนะครับ
หนึ่งมาแล้ว
อุ้ยดิกหน่อยเนาะหน่อยก็น้องลิต้าไหม
โอ้ย เอฟ ซี น้องลิตา
กอดหัวเพิ่นเพียง
เดี๋ยวถ้ารุ่นเลข
เนาะค่ะ
รักแร้นี่กอด
อืม
อืม
กอดเมื่อคืนนี่
ครับ
กอดแต่ขนตาคือน้องเลยขนตาอาจจะเป็นน้องก็ได้
ฝันฝันเห็นเด็ก
ไปเข้าฝันเฮ็ดให้ปู่เฮ็ดให้เป็นน้องเขาไปเข้าฝัน
ครับ
เพิ่นไปซื้อ
น้องลิต้าแหละแต่ว่าจำขนตาเพิ่นได้ขนตาหนา
บาง บางคนเป็นรูปปั้นนั่นปู่กับย่าอันอยู่นี่ได้แล่นนำก้นได้เพิ่นบ่มาแก้บน
หนึ่งมาแล้วนะครับผม
ๆอ๋อ
ได้ฟ้าวโตมาอันแก้บน
อันนี้สงสัยเพิ่นย่านบ่มาว่าสองใจได้อว่าสิไปหรือบ่ไปเนาะเจ้าของว่าสินะ
อือ ว่าเพิ่นนำอีหลีเด้
คิดในใจ คิดในใจนะเพิ่นเลยไปนำเป็นเด็กน้อยไหมเลยหมู่เว้าให้หมู่ฟังสิไปหรือบ่ไปไปแล้วว่าเพิ่นว่า
อืม <laughs>
เอา
มื้อนี้วันพุธเนาะจ้าเนาะ
จ้าวันพุธ
ออกจักตัวละนึง
ตำเล่าตำเล่าขอสามตัวตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ย
ตำลาวตำลาว เอฟซี
ตำเล่าตำเล่ามีหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
ตำลาวตำไทยไปนำกันได้เนาะ
สามารถไป
หลุดหนึ่งเลย
ตำไทยได้ไหมครับ
หลุดหนึ่งหลุดหนึ่ง
บ่ได้หรอกอ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าโอ้ยงามคักงามคักสาธุปู่ย่าให้ลูก
เดี๋ยว เก้าเก้า
หนึ่งหกหกน้ำแน่ล่ะ
ให้หลานแล้ว
ไปดูไหม
ของปูมักปีนหัว
ให้ลูกเอา หนึ่ง
เข้า
อยู่เด้
หกหก
สองมันเลยฮะ
เก้า
หนึ่ง
อืม
เก้านะครับ
หกหกหนึ่งเก้าเก้า
ปูเรามักปีนหัวเด้เนาะ
หนึ่งเก้าสองนั่นน่ะมันเก้าสองโต
พูดเปิ้ลนั่นมันได้เงินรถ
อืม
ว่างกัน
โอค่ะ
งาม
มันร้านมันชอบว่านะ
แม่ชอบไหม
เพิ่นขอตำ
ชอบ
ชอบเจ๊ชอบไหมครับผม
ลาวตำไทยเนาะค่ะ
ชอบค่ะ
เอฟซีกาฬสินธุ์
สวยมากเลย เลขสวยมากปู่ย่าให้มาวันนี้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกหกเนาะค่ะ เอฟ ซี
สวยมากค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อปู่ย่าขอถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ